สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่ามานำรถกระบะหล่อๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมค่ะนำเสนอรถหล่อๆแบบนี้ ท่านใดสนใจจับจองวันนัดไปชมตัวจริงกันได้นะคะ รถ Chevrolet Colorado ค่ะปี 2013 เป็นรถมือเดียวค่ะ สภาพใหม่มาก สภาพดีเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่านใช้งานมาน้อยนะคะ เลขไมล์แค่ 90,000 โลค่ะ ห้องเครื่องสวยกิ๊บเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ ยางปี 2024 มีประกันภัยให้ครบค่ะ รถขับใช้งานได้เลยนะคะ สวยสภาพเหมือนใหม่ทั้งภายนอกภายในค่ะทุกท่าน 163,000 บาทค่ะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ เทียบกับสภาพของตัวรถนี่คุ้มเลยค่ะทุกท่าน สวยทั้งคัน สวยยันล้อนะคะคันนี้ รถอยู่แถวจรัญนะคะ กรุงเทพมหานคร สนใจโทรคุยโทรทักไปนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดกับผู้ขาย อัปเดตสถานะของรถกันด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงค่ะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลากันนะคะ สวัสดีค่ะ